ครับ กราบสวัสดี ช่วงแลงของวันที่ 29 มกราคม พ.ศ. 2567 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีงัวโคมแม่ลูก มาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยง เป็นงัวราคาบ่แพง ส่งฟรี 200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้น หรือตามตกลงกัน ถ้าเกิน 200 กิโลเมตรก็ส่งคือเก่าครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็พูดคุยกัน ถ้ามันเกินกันหน้าเจียดก็ต้องซอยค่าน้ำมูกน้ำมันทางช่องนำนะครับพี่น้องครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างนะครับพี่น้องครับ สิเว้าหม่องขายแล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่าเว้าแพงไปก็บ่มีประโยชน์อีหยังครับพี่น้องครับ จากคลิปที่ผ่านๆมา เว้าแพงไปก็บ่มีความหมายเลยครับพี่น้องครับ เว้าหม่องขายเลยครับพี่น้องครับ เอาชุดแรกนี่ก่อนครับ งัวคอกเดียวครับ เป็นแม่ลูกผู้ ลูกตัวที่สอง อายุ 4 เดือนครับ ลูกผสมบราห์มันสวยๆนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ก็บ่สูงหลาย แม่ 125 แน่ครับพี่น้องครับ กับงัวสาว ลูกผสมบีฟนี่ครับ อายุ 7 เดือน หย่านมแล้วครับพี่น้องครับ สามตัวนี้หม่องขายเลยนะครับพี่น้องครับ 24,000 บาทครับพี่น้องครับ ได้แม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองกับงัวสาว ลูกผสมบีฟนี่ครับ 24,000 บาท กับบริการส่งฟรี 200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้น หรือตามตกลงกันนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งชุดนี้ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้สองโคม ชุดนี้ผมให้รุ่นท้องทั้งสองโคมนะครับ ลูกชายอายุ 5 เดือน 6 เดือนบวกครับพี่น้องครับ นี่ครับ โคมแรกเป็นงัวลูกตัวที่สองนี่ครับ แม่ก็สูง 125 บวกครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่น นี่ครับตัวลูกชายเพิ่นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ มาพร้อมโคมนี่งัวลูกแรกนะครับ แม่สูง 130 บวกลบ 2 ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ออกไทยกลางพาเล่แหละครับพี่น้องครับ ลูกก็เป็นลูกผสมชาโลเล่เพื่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกชายเพิ่น ขายไรเนื้อเลยครับ สำหรับสี่ตัวนี้แม่ลูกสองโคมแม่รุ่นท้องนี่ เอาไป 30,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้น หรือตามตกลงกันนะครับ ถ้าแยกโคมละ 17,000 บาทนะครับ ชุดแม่ลูกผู้ครับ ถ้าแยกโคมละ 17,000 บาท ถ้ายกนี่ก็ 30,000 บาทเพียงๆครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมไล่ลูกมันขึ้นไปหาเพิ่นครับ ไปลูกไป นี่ครับ เบิ่งชัดๆครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิเฮ็ดเป็นสองคลิปคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ เพื่อบ่เป็นการสับสนครับพี่น้องครับ พ่อแม่น้องสิได้เข้าใจง่ายขึ้นครับ หรือท่านสิยกไปตั้งฝูงก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ยกไปตั้งฝูงนะครับ เป็นแม่ลูกผู้สามโคม งัวสาว ลูกผสมบีฟหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา 53,000 บาทครับพี่น้องครับงวด7โต53,000 บาทนะครับฟังบ่ผิดครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาถึกๆกันไปเลยครับสียกสีแยกได้หมดท่านใดสนใจการเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์เลยครับ ก่อนนี่ซื้อปรึกษากันดีๆครับพี่น้องครับเห็นดีน้ำกันก็จ้องค่อยซื้อ ถ้าบ่เห็นดีน้ำกันอย่าซื้อไปเด็ดขาดครับพี่น้องครับกฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาด มักอีหลี ก็จ้องโทรมาครับบ่มักบอกผ่านครับเฮาขายได้ราคานี่ครับพี่น้องครับ บ่แพงแน่นอนครับตรงปกตามงบแน่นอนครับคนทุนหน่อยก็เลี้ยงต่อยอดได้เด้อครับพี่น้องครับอย่างที่ผมนำเรียนไปหลายๆคลิปครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็มี อีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นงัว งามขึ้นไปก็นี่อีกครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอชมคลิปที่2ครับสำหรับคลิปนี้จะไว้เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ